Merry Christmas, hyvää joulua.
Hyvää joulua! Merry Christmas! สุขสันต์วันคริสต์มาสค่ะ
Hyvää joulun odotusta.
Hyvää joulua ja Merry Christmas.
Hyvää joulua.
I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. สุขสันต์วันคริสต์มาสค่ะ Hyvää joulua และ Merry Christmas นะคะ ก็วันนี้เป็นเพียงแค่วันที่ 22 นะคะ แต่ว่าเราก็จัดล่วงหน้าสืบเนื่องจากว่าทุกคนมีภารกิจค่ะ วันนี้ก็จัดแบบธรรมดาธรรมดานะคะ ทานอาหารเล็กๆน้อยๆแล้วก็อยู่กับครอบครัวค่ะลองดูกันนะคะว่าวันนี้จะมีของขวัญอะไรบ้างเป็นพิเศษนะคะ ก็วันนี้ก็ดื่มด่ำกับวันฉลองวันคริสต์มาสกับครอบครัวกันค่ะ Hyvää joulua, tervetuloa.
Terve.
วันนี้มีเค้กด้วยนะคะ วันนี้เราฉลองวันเกิดด้วยนะคะสองคนนะคะ ก็คือเวตีและน้องคริสเตียนนะคะ
Tervetuloa.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เมนูวันนี้ค่ะ เรามีอะไรนะคะ คุณยายทำเมนูอะไรให้คะ
Otanko kaikkea?
ขนมจีน
Syötkö ihan kaikkea?
น้ำยาไก่นะคะ คุณยายทำให้
Mitä et halua?
ให้เด็กๆทานนะคะ
Mitä salaattia?
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
วันนี้มีเมนูอะไรคะ
ขนมจีนน้ำยาตีนไก่
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
Merry Christmas ค่ะ
Merry Christmas.
Is this good?
Yeah. Very.
อันนี้เมนูนี่ทำอะไรคะ โอเค อันนี้ทำให้น้องชายนะคะ อันนี้
มีพอสำเร็จแล้วนะคะสำเร็จรูป เราแค่มาทำซอส แล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะ แล้วก็มาป้ายสารเนี่ย
แล้วก็ทอดนะคะตรงนี้ค่ะ อันนี้ซอสนะคะ โอเค
แล้วก็มันฝรั่งอยู่ในตู้
มันฝรั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ มันฝรั่งบดค่ะ
อือฮึ
เออ
Se
Ai
อันนี้ไฟดี
Ai ai.
ขอของขวัญคริสต์มาสอะไรกับลุงซันตาไหมคะ
Eurojackpot.
ความคาดหวังนะคะของขวัญที่อยากได้มี2อย่างค่ะ ปีนี้อยากได้ถุงเท้าอุ่นๆเยอะๆๆๆๆๆหนึ่งอย่างค่ะ และอย่างที่สองนะคะ อยากได้ครีมทามือนะคะ เพราะว่าทำงานเยอะที่บ้านเล่นคอมเยอะ เพราะว่ามือมันแห้งนะคะสองอย่างนี้ค่ะคอยดูนะคะว่าจะได้หรือเปล่า ขอของขวัญอะไรกับคุณลุงซันตาไว้คะ
ก็ขอหลาย ๆ อย่างเป็นความลับไว้ก่อนนะคะ เป็นความลับไว้ก่อน ขอหลาย ๆ อย่างเลย เดี๋ยวซันต้าจะมาให้ตอนดึก ๆ นะจ๊ะ ก็เอาไว้ลุ้นกันนะคะ ไว้ลุ้นกันรอบดึกนะจ๊ะ
ขอของขวัญอะไรกับคุณลุงซันตาไว้คะ
อยากได้ที่ชาร์จแบตที่มันมี3อย่างนะคะ เปอร์ตาราตุ
อ๋อโอเคค่ะ
ที่ชาร์จได้ชาร์จโทรศัพท์ชาร์จ
คิดว่าจะได้ไหมคะ
คิดว่าน่าจะได้นะคะ เพราะเห็นแล้วว่ากล่องแข็งๆ
วันนี้เป็นวันเกิดนะคะของสองหนุ่มค่ะ คริสเตียนและเวตี้นะคะ
เย้
เต็มเท่าไหร่คะ กี่ขวบคะหนู
กี่ขวบคริสเตียน
คริสเตียนได้กี่ขวบครับ
11
ใช่ไหม 11 V
ติปู
ก็หล่อนะเนี่ยหล่อเหมือนพ่อเลย
อ้าว
หล่อเหมือนเจ้าบอลเลยเนี่ยเจ้าบอลน้อยเนี่ยเจ้าบอลน้อย
ติปู
เจ้าบอลน้อย
ตอนนี้ก็จะทำการนะคะ แจกของขวัญแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ไม่ได้มีคุณลุงซันตามาแต่ว่าเดี๋ยวก็จะแจกกันเองค่ะ ตอนนี้ก็แจกของขวัญครบแล้วนะคะ เหลือแต่ทำการเปิดนะคะ เราดูว่าใครจะได้อะไรบ้างค่ะ
เปิดดูกันนะจ๊ะ
โอ้หลอนเนาะ
ตุ่นเลย ตอนนี้ก็ทำการเปิดนะคะทำการเปิดของขวัญนะคะ ว่าได้อะไรกันบ้างได้อะไรบ้างคะ
ช็อกโกแลต
ว้าว คุณแม่ได้อะไรบ้างคะ
ของชอบ
ที่น่าจะ ตา Eurojackpot.
ได้อะไรบ้างคะได้อะไรบ้างคะของขวัญ โอ้ Mikä William sai näyttää? โอ้
Eurojackpotti vai?
ได้อะไรบ้างครับ โอ้ ได้อะไรบ้างคะ สุดยอดค่ะ และอีกถุงนึงล่ะคะ
เหมือนกันค่ะ
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
Mr. and Mrs. ได้อะไรบ้างคะ
อะไรบ้างมาโชว์กันหน่อยยายก็ได้
Ei ole vielä mitään.
ชมพู่ได้อะไรจ๊ะ
คุณยายได้อะไรคะ
เดี๋ยว
ดูดูดู
เดี๋ยวให้ดูนะ นี่คุณยายได้อะไรล่างโคมเดียวเดียวเดียว
ล้างโคมล้างโคม
ล้างโคมสีแดงชอบเลย นี่ของชอบสีแดง
มาแล้วเป้เมียปาเกตตี
ได้ลิปสติกล่างโคมหนึ่ง
Bucket list for the couple.
Nyt on fiksattu. Hyvä.
Very nice.
Nyt löytyi oikein.
Oikeanlainen.
Joo.
Ei ollutkaan, mikä kaverusten, ei kun
Mitä Markus sai?
Kavereiden bucket listi.
Oi, kato!
Mikä se on?
Hienoa.
Aa, se on toi.
Meidän valokuvat. Wow.
Niin, toi kun otti tota.
Ihanaa.
Joo.
Very unique.
กดไลค์กดแชร์นะคะ นี่ก็สำหรับคริสต์มาสก็ลุล่วงไปด้วยดีนะคะ ก็ทุกคนอาจจะแปลกก็คริสต์มาสในวันอะไรวันนี้ก็คือว่างกันทั้งหมดวันนี้พรุ่งนี้ก็ทำงานกันนะจ๊ะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะคะ Merry Christmas.